วันนี้กลับมาเยือนอีกครั้ง แต่ว่ามีทีมมาด้วย แต่ว่าทางเข้าจะเป็นร้านพวกร้านเค้กกาแฟก่อน สายขาวสายขาว แต่คราวที่แล้วผมไม่ได้แวะสายขาว ผมแวะสายดำเลย
จะไปไหนดีครับ
เดี๋ยวเชิญครับ
ตรงมาเลยอาจารย์
คุณอาจคุณเอาอะไร PM 4.5 ไหมที่มันมีควันออกมา
ลองไหม
ได้นะ
ลองดู
PM 4.5 ผมชอบไหมไทย
เอาเดี๋ยวลองแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวค่อยอีกที
ครับทำไมอาจารย์ชอบขนมชั้นนะเพราะอะไรมันสีเหรอมันมีสีที่โดดเด่นหรือยังไง
ใช่ครับผมอยากจะลองดูว่ามันมีจุดเด่นของมันคือมันมีขนมชั้นอยู่ข้างในครับ
มันไม่ใช่ขนมชั้นมันเป็นน้ำแข็งที่ทำเป็นสีชั้นๆนะ
อยากจะ อ้าวเหรอฮะผมนึกว่าเป็นขนมอยู่ข้างใน
เป็นน้ำแข็ง ไม่ใช่เป็นน้ำแข็ง น้ำแข็งทำเป็นชั้นๆชื่อมันแปลก
<laughs> ผมก็เลย ได้อย่างคือชื่อผมมองว่าชื่อมันคือชื่อขนมชั้นเนี่ยมันแปลกดีก็เลยอยากจะลองว่าเอ้ยมันเป็นยังไงนะ
ใช่
มันเป็นยังไงเพราะว่าถ้าเกิดอย่างเช่นที่แรกก็อยากจะลอง PM 4.5แต่เห็นคุณอ่านสั่งแล้วก็เลยว่าเดี๋ยวผสมร่วมกับ
อ่า
คุณอ่านดีกว่า
คุณอาจ
ลองชิมดู
ของคุณอาจนี่จะไวน์ผสมเหล้า PM 4.5
<laughs> ลองชิมกับคุณอ่านดีกว่า เออ นั่นแหละฮะ
แต่ว่าผมก็ชอบนะแต่ว่าผมชอบไหมไทยมากกว่าเพราะว่ามันดูแบบ
เดี๋ยว
กินสบายๆอ่ะวันนี้ผมไม่ต้องการ hardcore ผมต้องการความสบายๆผมก็เลยไหมไทยดีกว่า
โอ้โห
เดี๋ยวต้องให้น้องเขาเปิดให้
อ๋อต้องเปิดแล้วครับ
อาจารย์พร้อมไหมครับ
อ้าว เอาเลยครับเอาเลย วันนี้ PM 4.5
อ๋อมีขวัญ
ควันมีควัน
มันมีควัน มัน special ตรงที่มีควันเนี่ยแหละ
อ๋อ
คุณอาจ PM 4.5 เป็นไงผมได้กลิ่นควันเลยควันมันมาตรงจมูกผมเลย
อาจารย์พวกใบพวกนี้เราต้องผสมผสานเขายังไงบ้างครับ
ต้องกินใบโรสแมรี่คู่กับส้มด้วยนะฮะมันถึงจะได้เป็นรสชาติที่ร้านต้องการ
อาจารย์พูดจริงไหมครับเนี่ยเคี้ยวไปเลยเหรออาจารย์
เดี๋ยวไปเลยดู
อาจารย์ห้ามอำนะครับเชื่อนะครับเนี่ย
อ้าวงั้นเขาจะเอามาให้ทำไมอ่ะคุณลองคิดภาพ
อาจนึกว่าแค่แบบว่ากลิ่นเอ้ยไม่รู้ว่าจริงๆนะเนี่ย
ตกแต่ง <laughs>
อืม
เนี่ยไวน์ผสมเหล้านะ
ครับ
มันส้มนี้มันแห้งๆหน่อยนะ บอกแล้วเรามาสายมืดมีฝั่งขาวฝั่งดำเรามาฝั่งดำเราไม่ไปฝั่งกาแฟนะ อันนี้ดีกว่า
อันนี้ขนมชั้นครับ
อันนี้รสขนมชั้นนะ
อยากจะลองกินขนม
ที่โดนสั่งเนี่ยเพราะว่าชื่อนะ
ใช่ครับ
ใช่ไหมเพราะชื่อเลยนะ
เขาชื่อเลยครับขนมชั้น
ชื่อทำให้เราต้องสั่งอ่ะ
ที่แรกผมนึกว่าตรงนี้คือขนมนะครับ แต่จริงๆเนี่ยครับจุดที่ผมอยากจะลองคือเนี่ย
ใช่ นี่คุณเอาส้อมจิ้มเนี่ยฮะคุณจะได้รู้ว่ามันคือน้ำแข็ง
เออใช่ขนมแข็งครับไม่ใช่ขนม
ไม่น้ำแข็ง
ไม่ใช่ขนมนะครับอันนี้คือน้ำแข็งที่เขา
ใช่
ทำเป็นสีสีขึ้นมา
แล้วข้างบนมันคืออะไรฮะ
อันนี้เป็น
ปกติมันเป็นดอกอัญชันใช่ไหมอันนี้เป็นดอกกุหลาบป่ะ
อันนี้เป็น ดอกกุหลาบ
อันนี้เป็นดอกกุหลาบ
ดอกกุหลาบ
อะไรไงฮะรสชาติลองชิมดูยังว่า
ยังครับยัง
จี๊ดแค่ไหนแต่ว่าเขามีนี่ด้วยนะฮะมันต้องมาคู่กันนะ
อ๋อมาคู่กับอันนี้แหละครับ
ต้องกินด้วยกันนะ
ผมนึกว่านี่เครื่องเคียงของตรงกลางนะเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่มันเป็นของไอ้ตัวนี้แต่คราวที่แล้วผมกินไอ้นี่หมดแล้วผมก็มากินไอ้นี่อีกที
อ๋อ
แรงกว่าเหล้าขาวไหมฮะ
แรงกว่าครับแต่ว่ามันจะมีรสชาติความหวานของน้ำแข็งที่เขาใส่เป็นสีๆมาด้วยก่อนนำเหมือนนำมาก่อนแล้วถึงจะมีรสชาติแอลกอฮอล์ตามมาครับ
อ๋อ อ่า อืมเป็นไง
ครับ
รีวิวได้
อาจารย์เจาะลึกของอ่าน
นะฮะ
เจาะลึกนะเจาะลึก
นี่ก็ตอบได้คำเดียวว่าอร่อยครับ
ของคุณไม่มีเจาะลึกเลยเหรอเนี่ย
อาจารย์อาจว่ากลิ่นมันผสมผสานแล้วนะครับตอนนี้
ผสมผสานอย่างลงตัวเลย
ใช่ครับกลิ่นใบโรสแมรี่ใช่ไหมอาจารย์
โรสแมรี่
กับเนี่ยผิวส้มตัวนี้ครับ พอผสมกันก็ด้วยเป็นรสชาติไวน์ผสมเหล้า
อือหือ
ค่อนข้างจะเข้มข้นและกลมกล่อมครับ
โอ้โหเป็นไง เข้มข้นและกลมกล่อม
สุดยอดมาก
สุดยอดนะของผมบ้างดีกว่าของผมก็คือไหมไทย จริงๆแล้วผมเวลาชอบอะไรผมก็จะไม่ค่อยเปลี่ยนใจง่ายๆ จะชอบแล้วก็ไม่ยังไม่ลองของใหม่อะไรทีนี้ก็มากินไหมไทยเหมือนเดิม ดอกอัญชันผมไม่กินนะดอกอัญชัน เหมือนกับที่ไหนนะ อะไรดอยดอยดาวดาวอะไร
มองดอย
แบบเนี้ยมองดอย
มองดอยมองดอย
มองดอยคาเฟ่
มองดอย
คาเฟ่
คือเดี๋ยวนี้อาหารเนี่ยใส่ดอกอัญชันเยอะนะเราไปที่ หลงลักนาก็ดอกอัญชันปลูกเป็นสวนเลยนะ
ใช่ครับ ครับ
ก็มาเป็นส่วนหนึ่งของอาหาร แล้วก็ใบสะระแหน่หรือใบมิ้นท์ซึ่งผมก็ไม่กินนะครับ
<laughs> อ่าแล้วคุณ
ผมขอแค่น้ำพอ ดูด
รสชาติเป็นไงครับอาจารย์
ได้รสชาติมันก็เหมือนเดิม เบาๆคือแบบคล้ายๆแบบผู้หญิงชอบกินได้อะผมก็ลักษณะแบบเนี้ยซอฟต์ๆเบาๆ ไอเนี่ยเป็นตัวเดียวเลยที่ไม่ใช่ special บางทีคำว่า special อาจจะเป็น special สำหรับบางคนนะ สำหรับผมเนี่ยตัวเนี้ย สำหรับผมทางร้านบอกไม่ใช่ special แต่ว่ามันเป็น special สำหรับผมนะแปลว่าราคาไม่ใช่ส่วนสำคัญเท่ากับความชอบส่วนบุคคล ผมก็ดูต่อดีกว่า คุณอาจคุณก็ต้องหมดแก้วแล้วเนี่ย
จะแบ่งอาจารย์นิรุตลองประสบการณ์ใหม่ <laughs> ลองประสบการณ์ใหม่
ใช่ใช่ จริงๆน่าจะขอหลอดกันนะดูดกันคนละฝั่งอะไรเงี้ย
ดูแต่อ่ะขอหลอดนะครับ
เดี๋ยวลองชิมกัน
แบ่งกันดูดเพราะคนหนึ่งมันชุดหนึ่งมันก็ดูเยอะอยู่นะ
เดี๋ยว ใช่ครับ
คุณก็ลองมาดูของผมดูดิแต่ผมไม่ลองของคุณหรอกเพราะว่าผมรู้แล้ว คุณก็ต้องลองดูดกัน3คนแล้วคุณบอกเอาวันนี้แล้วกันวันนี้อยากจะรู้ว่าไอ้3อันเนี้ยที่คุณเลือกกันมาเนี่ยคุณชอบในสิ่งที่คุณเลือกไหมหรือคุณไปชอบในสิ่งที่เขาเลือก
ชอบอะไร ครับ
โอเค
ขอลอง
เรามีหลอดน้องๆขออีกหลอดหนึ่ง
ก็ขอหลอดนะครับอาจารย์นุชชัยหลอด
ขออีกหลอดหนึ่งนะช่วงนี้ต้องประหยัดนะหลังโควิดอาจารย์นิรุตก็ต้องดูดอันนี้
วันนี้
PM 4.5
ตรงนี้ PM 4.5
ชอบไหมหรือว่าชอบในสิ่งที่เขาสั่งหรือชอบในสิ่งที่เราสั่งกันแน่
เหมือนหรือต่าง
แต่อย่าดูดเยอะอย่าดูดเยอะนะเดี๋ยวหมด <laughs>
เหมือนต่างกันยังไง
เหมือนจะต่างกันยังไง นี่ก็
อ่ะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งรอของผมด้วยของผมด้วยของผมด้วย
อร่อย
เดี๋ยวต้องเอาน้ำเปล่าก่อนนะครับ
ร้านปากครับ
อ๋อล้างปากล้างปาก
เดี๋ยวลองขออาจารย์ลองอะไรนะไหมไทยใช่ไหมครับ
อ่ะ ดูของผมดูของผมสิ ไหมไทยไหมไทย อันนี้รู้อาจจะชอบของผมก็ได้อ่ะ อาจจะชอบที่ชื่อขนมชั้นแต่รสชาติอาจจะชอบไหมไทยก็
แต่นี้เหมือนถ้าเกิดในความรู้สึกมัน
ความรู้สึก
กินง่ายกว่า
กินง่าย
เพราะว่ามีรสชาติเหมือน
หวานหวาน
มันหวานของผลไม้เข้ามาแต่ไม่ได้จะอาจจะเป็นส้ม
เออใช่ใช่
ครับ
ใช่ใช่
เข้ามาครับ
ใช่
อันนี้ดื่มง่ายครับ
ดื่มง่าย
ดื่มง่ายดื่มง่ายอ่ะอาจารย์
คุณอาจคุณก็ต้อง
คุณอาลองดู
ดูดของคนอื่นแล้วเนี่ย
ลองขนมชั้นก่อนครับอาจารย์
ขนมชั้น
มันจะมีความหวานเข้ามา
อืม
หวานไหม
ต่างกันมากเลยอาจารย์
อ้าวเหรอ
ต่างกับของอัดคนละเรื่องเลย
ยังไงใครแรงกว่ากัน
ของอัดนี่เหมือนกับเป็นสายเข้ม
ใส่เข้มเหรอไวน์ผสมเหล้า
ครับ
ไข่ดำไข่ดำ
ตอนนี้เริ่มมาสายหวานแล้ว
ไม่หวานเหรออ๋อขนมชั้น
สายหวานครับ
ไข่ขาว
ที่หวานนี่เพราะชื่อขนมชั้นหรือว่ารสชาติของมันหวาน
ทั้งสองส่วนครับอาจารย์ทั้งรูปลักษณ์เขาที่ดูเหมือนขนมชั้นตรงกลางแต่จริงมันคือน้ำแข็งแต่รสชาติก็ไปในทิศทางเดียวกันก็คือค่อนข้างจะออกหวานกินง่ายๆนุ่มๆได้
อ๋อ คุณมาลองไหมไทยของผมดีกว่าไหมไทยนี่อยู่ในใจของผม
ไหมไทยใจตะวัน
พอดื่มดูดไหมไทยแล้วคิดถึงนักร้องลูกทุ่งอ่ะไหมไทยใจตะวัน
แต่ความจริงคือ ดาวมีไว้เบิ่ง
ไหมไทยใจตะวัน
โอ้โหอาจารย์อันนี้คนละอีก feel เลย
คนละ feel
คนละ feel เลยอันนี้เหมือนทาน น้ำผลไม้
อ๋อ
เหมือนทานน้ำผล
เหรอ
ใช่ใช่ใช่
ไม้
น้ำผลไม้
เหมือนน้ำผลไม้ชุ่มคอทานแบบลื่นๆอาจารย์
อ๋อ แต่ไปรู้ตัวอีกทีก็คือพับแล้ว
ใช่ครับ อร่อยทุกอย่างอร่อยทุกอย่างครับ
เออว่ะ อ่ะคุณชอบอะไรที่สุดเอาตามความรู้สึกของคุณเลยนะ
ณตอนนี้นะชอบ ขนมชั้นครับ
ขนมชั้น
ใช่
โอ้
ชอบขนมชั้น
อ่ะอาจารย์นิรุต
ใช่ผมชอบนะครับ ไปมาแค่ผมเลือกขนมชั้นไว้ในใจนะครับแต่พอลองไหมไทยปุ๊บนี่ ผมว่าไหมไทยนี่
เออ
ง่ายกว่าเขาเรียกว่าอะไรนะรสชาติดีครับ
soft ๆนะ
ใช่ครับสบายสบาย
สำหรับคนที่ไม่ค่อยกินหนักมาก
ครับ
ใช่ครับสบายสบายแต่ผมมองว่า
สบายสบาย
อืม
แต่ดูแล้วถ้าเกิดกินเยอะๆอาจจะไม่สบายก็ได้นะ
<laughs> เออ แปลว่าวันนี้ก็คือว่า ไหมไทยนี่เขา ได้คะแนนมาแล้วนะฮะ2 คะแนน ส่วนขนมชั้น ได้1 คะแนน
อ่าใช่ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
อันนี้อ่ะ
PM 2.5ตอนนี้โดนเท
โดนเททิ้งไป
ครับ
คะแนนแล้ว2-1นะฮะ
อืม
2 ใน 3ชอบไหมไทย
ครับ
แต่ไม่รู้นะว่าคุณเกมจะชอบแบบไหนเกมนี่
เดี๋ยวต้องรอ
ต้องรอคุณเกมมานะแต่ไม่รู้ว่าจะได้มีโอกาสวาสนามาเมื่อไหร่ แต่ว่าคุณเกมได้มาแน่ๆอยู่แล้วตุลาคม ถูกไหม ตุลาคมต้องไปพะเยา
ครับ
ครับ
ได้มาแล้วอีกกี่เดือนเอง
ประมาณเดือนกว่า
เดือนกว่าได้มาชิมทั้งออฟฟิศ
ครับ
วันนี้เราก็มาชิมลางก่อนนะ ว่าเรายังไงนะแล้วเดี๋ยวคราวหน้าก็มากันทั้งออฟฟิศแล้วเดี๋ยวได้มีอีกคลิปหนึ่งชุดใหญ่ไฟกระพริบ อันนี้บาการิต้าขอบคืออะไรเราไม่ถามเขานะแต่ดูแล้วเนี่ยมันต้องมีผลกับการกินแน่ๆเกลือป่ะผมลืมถามเขาเลย ว่ามันเกลือหรือเปล่าน้องน้องไอ้ขอบนี่อะไรอะฮะ
เกลือค่ะ
เห็นไหมเกลือมันสีดำ
เป็นเกลือ เอาไว้ตัดกับความเปรี้ยวของตัว
เปรี้ยว
อ๋อโอเคแปลว่า
เค็ม
ต้องกินด้วยปากไม่ใช่หลอด
ต้องใช่ ไม่ใช่หลอด
ไม่ใช่หลอด
ค็อกเทลส่วนใหญ่จะให้ มันจะมีเฉพาะบางตัวที่ใช้หลอด
อ๋อโอเคเดี๋ยวผมลองชิมให้คุณดูก่อนบาการิต้านะ
อะไรครับผู้เชี่ยวชาญทดสอบกันเลย
มีเกลือผสมอะไรความเปรี้ยวนะ
ครับเอาเกลือตัดความเปรี้ยวครับ
นึกถึงวัยรุ่นเลยตอนเนี้ย สมัยตอนหนุ่มๆเนี่ยจีบสาวเนี่ยไปกินไอ้นี่มาสาวพาไปกิน มันทำให้คิดถึงตอนสมัยตอนอายุ18 19 20อะไรประมาณนี้
อ่า 18อีกครั้งหนึ่ง
18อีกครั้งเอาขออีกทีแล้วกัน แต่ถ้าเกิดคุณไปกินซ้ำที่เดิมจะไม่มีเกลือแล้ว นะงั้นผมขออีกทีแล้วกันนึกถึงตอนที่ตัวเองหนุ่มๆอ่ะ
เอาเลยครับ
เลยต้องกินนี้อีกครั้งหนึ่ง ชอบคือมีความหลังกับมัน ก็เลยชอบเหมือนกับตอนฟังเพลงยุคสมัยวัยรุ่นนะเราจะรู้สึกนึกถึงผู้หญิงบางคนที่เราเคยแอบจีบหรือโดนอกหักอะไรประมาณนี้นะ มันก็เป็นอีกอารมณ์อ่ะคุณไหนคุณสามารถกินได้ตรงขอบเกลือ
ครับ ครับขออนุญาตชิมครับ
คุณก็เผื่อไว้ให้อาจารย์นิรุตนิดนึง
อ่ะผมริมขวาสุดอาจารย์
แต่เยอะๆหน่อยนะฮะกินเยอะๆหน่อย เป็นไงบ้างอันนี้ บาการิต้า
อืม
เปรี้ยวผสมเค็ม
อันนี้เป็น
เดี๋ยวก่อน
ความหลังแบบวัยรุ่นเลยอาจารย์
ข้างหลังแบบวัยรุ่นอีกแล้วเหรอคุณเคยกินเหรอตอนวัยรุ่นอ่ะ
ครับ อ้าวอาจารย์นี่แหละอารมณ์ของเราขาว
<laughs>
<laughs> มะนาวเกลือ
เออใช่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 มันมาเลยนะวัยหนุ่มสาวตอนนั้นนะมันกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
ครับ โอ้โหใช่เลยเนี่ยรสชาติเนี่ย
ไม่ใช่เหล้าขาวผสมน้ำแดงใช่ไหมครับ
<laughs> อาจารย์นี้รู้อาจารย์นี้รู้ต้องดูตรงเกลือนะอย่าไปตรงไม่เกลือเพราะว่าตรงที่ไม่เกลือเขากินแล้ว
ครับ
แน่เป็นไง อาจารย์นี้รู้นี่อาจจะไม่เคยกินพวกแนวนี้ เป็นไงบ้าง
ทำให้คิดถึงสมัยเรียนเลยครับ
อ๋อทำไมเลขแล้วนะ
เหมือนที่คุณอันบอกเลยเหล้าขาวเนี่ย
งั้นเดี๋ยวผมช่วยแล้วกันผมเหลืออีกฝั่งหนึ่งผมจะต้องกินเกลือแล้วก็กระดกน้ำเปรี้ยวๆเยอะๆหน่อยเพราะว่าตอนนี้มันเหลือขอบอยู่แค่ตรงนี้เท่านั้นเอาแล้วนะไอ้คุณจะกินอีกไหม
เอาเลยครับตามสบายเลยครับ
จานเหมาเลยครับ
ผมไม่ได้ขับรถนะวันนี้มีคนขับรถให้ดังนั้นขอเอื้อกเดียวเลยจบ
ครับ ครับผม
เอาเลยครับ
อืม
โอ้โห
ได้ เยี่ยมมาก ก็ยังไงก็ตามนะไหมไทยยังเป็นสิ่งที่ผมชอบอยู่แต่อันนี้ ก็ถ้าเกิดอยากกลับมาเป็นหนุ่มสาวอยากกลับมาเป็นวัยรุ่นอีกครั้งอยากนึกถึงบรรยากาศกลิ่นหอมรสชาติสิ่งแวดล้อมเก่าๆก็ต้องมานี่เลยบาการิต้าใช่ไหมบาการิต้า
ใช่ครับ
โอเคเดี๋ยวเราต้องกลับบ้านแล้วร้านเขาปิด 4 ทุ่ม วันนี้เรามาลองของกันแล้วมีของใหม่1ชิ้นที่เราได้ลองโอเคไปละ
ครับ